ร้านนี้ก็เป็นร้านของ คุณสมพงษ์นะครับ จำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับสวยๆนะครับ นี่ครับ เชิญมาอุดหนุนกันได้ คัดเลือกไม้ดอกไม้ประดับที่สวยนะครับ ร้านสมพงษ์นะครับ ไม้ดอกไม้ประดับ พ่อค้าใจดีครับปรึกษาได้ เจจิ้มอยู่หลังร้านครับ เป็นร้านขายดีร้านหนึ่งครับ ตลาดของเรามีลูกค้าเดินตลอดครับอย่างที่เห็นนะครับ ขนาด
ขายแต่ต้นไม้เด้อคนว่าขายเด้อ
สายๆแดดร้อนๆคนก็เดินครับเพราะไม่ร้อนมาก สำหรับร้านนี้ก็เป็นร้านจำหน่ายไม้ดอกไม้ประดับที่สวยนะครับของคุณแววตานะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับ สวยๆนะครับ จัดหามาบริการลูกค้า เชิญมาอุดหนุนกันได้ครับ นี่ครับ คัดแต่ต้นไม้ที่สวยครับ มาให้บริการลูกค้า เชิญมาอุดหนุนกันได้ครับร้านคุณแววตานะครับ สำหรับร้านนี้ก็นะครับเป็นร้าน จำหน่ายไม้ใบไม้มงคลนะครับ ขอคัดแต่ต้นไม้ที่สวยเช่นกันครับมาให้บริการลูกค้านะครับ ร้านนี้มาใหม่นะครับเป็น แม่ค้ามาใหม่ ขอคัดแต่ต้นไม้สวยๆครับเชิญ มาอุดหนุนกันได้ ร้านต่อมาก็เป็นร้านของ คุณครูเอนะครับ ผู้ชำนาญการไม้ใบไม้มงคลนะครับ ไม้ใบไม้มงคลร้านนี้รับประกันได้เพราะเป็นผู้ชำนาญการ นี่ครับ เลี้ยงได้สวย มากครับ พอสวยดีแล้วถึงจะนำมาจำหน่าย ให้บริการกับลูกค้านะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์ สำหรับตกแต่ง สวนตกแต่งต้นไม้นะครับ เชิญมาเลือกหากันได้ครับที่ตลาดต้นไม้ข้างเมืองจำลอง นี่ครับนี่ก็เป็นร้านขาย ตุ๊กตาดินเผานะครับ นี่ก็เป็นร้านใหม่เช่นกันครับ เชิญมาเลือกหามาอุดหนุนกันได้เลยครับ นำ สินค้ากระเบื้องดินเผานะครับนี่ราคาไม่แพงครับ แคคตัสก็มีครับ สวยๆทั้งนั้น ตลาดต้นไม้ข้างเมืองจำลองครับ เชิญมาอุดหนุนกันได้ ร้านต่อมาก็เป็นร้าน จำหน่ายพันไม้นะครับ สวยๆนะครับ นี่ครับ เจ้าของร้านใจดีครับเชิญสอบถามกันได้พร้อมให้บริการ นี่ครับจัดหาแต่ดอกไม้สวยๆนะครับมาวาง นี่ก็เป็นร้านใหม่เช่นกันครับ นี่ครับลูกค้าก็ เดินกันทั้งวันแล้วครับ เหมือนมีงานแล้วครับ ตลาดต้นไม้ของเรา ขายดีมากๆครับ นี่ก็เป็นร้านจำหน่าย กล้วยไม้นะครับกับไม้มงคลนะครับ ติดกับร้านคุณทิพย์นะครับ เจ้าของร้านไม่รู้ไปไหน นี่ครับเชิญมาเลือกหากันได้ ราคาไม่แพงอย่างที่คิดครับ ตลาดของเราลูกค้าเดินตลอดครับเดินตลอดทั้งวัน นี่ครับ ยิ่งพอแดดร่มลมตกนะครับบ่าย 3บ่าย 4 โมง ลูกค้ายิ่งแน่นกว่านี้ครับ ตอนนี้เพิ่งเที่ยงวัน ลูกค้าก็เยอะแล้วครับ นี่ครับลูกค้าเต็มร้านเลยครับ ร้านคุณทิพย์
ก่อนจากกัน ลุงมหา ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกคน จงรวยรวยรวย รวยทรัพย์ รวยปัญญา รวยบุญสุนทาน รวยความสุข รวยสุขภาพที่แข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนนะครับ ลุงมหา สวัสดีครับ